<sighs> นพพรหายใจหอบแรง เหงื่อไหลโชก เป้ใบใหญ่ที่บรรจุสัมภาระและอุปกรณ์เดินป่า เริ่มรู้สึกหนักอึ้งบนบ่า เขาหยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่ ยกขวดน้ำขึ้นดื่ม แต่ก็เหลือเพียงอึกสุดท้าย ไหน ไหนว่าชาวบ้านบอกว่าเจอง่ายไง เดินแค่2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว นี่มันจะ6 โมงเย็นแล้วนะ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ มองนาฬิกาบนข้อมือ พลางกวาดสายตามองไปรอบๆ ผืนป่ารอบด้านดูรกทึบแปลกตา แสงแดดเริ่มลับขอบฟ้าแล้ว ความมืดคืบคลานเข้ามาแทนที่ พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนของสัตว์ป่า ที่ดังก้องไปทั่ว ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับนพพร ที่ไม่คุ้นเคยกับการอยู่ในป่าลึกยามวิกาลเช่นนี้ ใจเย็นๆนะนพพร แกต้องตั้งสติ ยายรอแกอยู่ เขาพยายามให้กำลังใจตนเอง นึกถึงใบหน้าที่เหี่ยวย่นของยาย ที่นั่งรอคอยเขากลับไป ดวงตาของยายที่มองเขาไม่เห็น เป็นภาพที่คอยย้ำเตือนให้เขามีพลัง ยายครับ รอผมก่อนนะ ผมจะต้องหาสมุนไพรวิเศษนั่นให้เจอ เพื่อที่ยายจะได้มองเห็นผมอีกครั้ง เขาฮึดสู้ ลุกขึ้น สะพายเป้ คว้าไม้ไผ่ที่เตรียมมาใช้แทนไม้เท้า เดินฝ่าความมืดเข้าไปในป่าลึก ฮ่า เขาได้ยินเสียงคำรามลั่น ทำเอานพพรสะดุ้งสุดตัว เสือเหรอ หรือว่าหมีนะ เขาคิดในใจ ขนลุกซู่ หัวใจเต้นระรัวด้วยความกลัว แต่เมื่อตั้งสติได้ก็รีบบอกตัวเองว่า ไม่หรอก มันคงจะเป็นแค่สัตว์ตัวเล็กๆ อย่าไปกลัวมันเลย แต่ความกลัวนั้นก็ไม่อาจต้านทานความเหนื่อยล้าได้ ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแรงลงทุกที ไม่ไหวแล้ว เขาพูดและทรุดตัวลงนั่งกับพื้น หมดแรงทั้งกายและใจ ยาย ยายครับ ผมคงทำให้ยายผิดหวัง เขาเอ่ยเสียงแผ่ว ดวงตาเริ่มพร่าเลือน ท่ามกลางความมืดมิด ปรากฏแสงสว่างลางๆอยู่ไกลๆ นั่นแสงอะไรน่ะ เขาบ่นพึมพำกับตัวเอง เบิกตากว้างพยายามเพ่งมอง แสงสว่างนั้นดูแปลกประหลาด ราวกับแสงจากหมู่บ้าน นั่นหมู่บ้านหรือ ความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขาอีกครั้ง นพพรออกเดินทางตามหาสมุนไพรหายาก ตามคำบอกเล่าขานของชาวบ้าน เพื่อนำไปรักษาดวงตาของยาย ที่กำลังป่วยอยู่ แต่ด้วยความมุ่งมั่นจนเกินไป ทำให้เขาไม่ทันระวังตัว เขาเดินลึกเข้ามาในป่าทึบที่ไม่คุ้นเคย เสียงสัตว์ร้ายคำรามในความมืด ชวนให้ขนหัวลุก ความเหนื่อยล้าจากการเดินป่าทั้งวัน เริ่มกัดกินร่างกาย ขณะที่กำลังท้อแท้หมดหวัง ทันใดนั้น แสงสว่างเรืองรองจากหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาเบื้องหน้า ก็ปรากฏขึ้นราวกับภาพลวงตา เสียงดนตรีไทยเดิมบรรเลงเพลงหวานไพเราะมาตามสายลม ปลุกความหวังในหัวใจเขาให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เขาเร่งฝีเท้ามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านนั้นด้วยความดีใจ เมื่อเขาเข้าไปใกล้ ก็พบกับภาพที่น่าตื่นตะลึงยิ่งนัก นพพรกระพริบตาทีๆ เหมือนพยายามไล่ภาพหลอน ภาพเบื้องหน้านั้นช่างแตกต่าง จากป่ารกชัดเบื้องหลังอย่างสิ้นเชิง กำแพงไม้สูงตระหง่านโอบล้อมพื้นที่ เป็นเสมือนเส้นแบ่งระหว่างโลกมืดมิด กับสวงสวรรค์เบื้องหน้า ประตูไม้แกะสลักลวดลายดอกไม้ บานสะพรั่งเปิดออก เผยให้เห็นภาพความงดงามที่อยู่ภายใน บ้านเรือนไทยโบราณปลูกเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ หลังคาทรงชะลูด ประดับด้วยลวดลายฉลุไม้อย่างปราณีต เสาบ้านและฝาผนัง ขัดเงาจนสะท้อนแสงไฟ โคมไฟแขวนประดับประดาด้วยดอกไม้สด สีสันสดใส ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวล ส่องแสงสีเหลืองนวลละมุนละไม ขับไล่ความมืดมิดรอบด้านให้หายไป ราวกับดวงดาวน้อยๆ ที่ล่วงหล่นลงมาประดับบนพื้นดิน เสียงดนตรีไทยเดิม บรรเลงหวานไพเราะ ลอยมาตามลม ผสานกับเสียงหัวเราะและบทสนทนาที่แฝงไปด้วยความไมตรีจิต ของชาวบ้าน สร้างบรรยากาศที่ชวนหลงไหล ชาวบ้านนั้นแต่งกายด้วยผ้าไหมสีสันสดใส ลวดลายวิจิตรบรรจง บางกลุ่มกำลังร่ายรำอย่างสนุกสนาน อ่อนช้อย และงดงาม ราวกับภาพวาดโบราณที่เคลื่อนไหวได้จริงๆ เด็กๆวิ่งเล่นไล่จับกันอย่างร่าเริง ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ทุกคนดูเป็นสุขอย่างแท้จริง ราวกับไม่รับรู้ถึงความทุกข์ร้อนใดๆในโลกภายนอกเลย บรรยากาศช่างสงบสุขร่มรื่นและอบอุ่น ต่างจากโลกภายนอกที่แสนวุ่นวาย เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดี และความโหดร้าย ที่นี่นั้นราวกับหลุดเข้าไปในดินแดนอัศจรรย์ในเทพนิยาย ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบสุข นพพรมองภาพตรงหน้าด้วยความตื่นตาตื่นใจ เขาไม่เคยพบเคยเห็นสถานที่นี้ที่ใดมาก่อน มันช่างงดงามและอบอุ่นใจเช่นนี้ ความเหนื่อยล้าและความกลัวที่กัดกินหัวใจ พลันมลายหายไปสิ้น เขาค่อยๆเดินเข้าไปในหมู่บ้านอย่างกล้าๆกลัวๆ ราวกับเกรงว่าหากส่งเสียงดังเกินไป ภาพมายาทั้งหมดนี้นั้นจะมลายหายไปในพริบตา ที่นี่มันสวรรค์หรือเปล่านะ ชาวบ้านเห็นเด็กหนุ่มต่างหยุดทำกิจกรรม แล้วหันมามองเป็นตาเดียว คนแปลกหน้าหรือ ชายชราคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ดวงตาคมกริบจ้องมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า ครับ ผมหลงทางมา พอดีผมเห็นแสงไฟจากหมู่บ้าน ก็เลยเดินเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับ นพพรตอบแบบตะกุกตะกัก ชายชราเดินเข้ามาใกล้ กวาดตามองเด็กหนุ่มอย่างพิจารณา ก่อนจะพยักหน้าให้คนในหมู่บ้าน เช่นนั้นเชิญร่วมกลุ่มกับเราก่อนเถิด นพพรไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ทำตามคำเชิญ ชาวบ้านพาเขานั่งที่โต๊ะไม้ใต้ต้นไทรใหญ่ใจกลางหมู่บ้าน อาหารข้าวหวานและผลไม้นานาชนิด ถูกนำมาวางเรียงรายเต็มโต๊ะ ทุกอย่างดูน่ารับประทาน ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนชวนลิ้มลอง เด็กหนุ่มรู้สึกหิวมาก จึงลงมือรับประทานอย่างอร่อยอร่อย ระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านผลัดกันเข้ามาพูดคุยด้วย เล่าเรื่องราวต่างๆภายในหมู่บ้านให้เขาฟัง ที่นี่คือหมู่บ้านลับแล ไม่ปรากฏในแผนที่ และไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ยกเว้นคนมีบุญเท่านั้นแหละ หญิงสาวสวยใบหน้าหวานละมุน ในตาเป็นประกายแวววาว ได้เอ่ยขึ้น จริงเหรอครับ แล้วทำไมผมถึงเห็นหมู่บ้านนี้ล่ะ เด็กหนุ่มถามด้วยความสงสัย คงจะเป็นเพราะเจ้านั้นมีวาสนา บรรพบุรุษของเจ้าคงจะเคยทำบุญร่วมกันกับพวกเรามาก่อน ดวงวิญญาณของท่านจึงนำทางให้เจ้ามาที่นี่ยังไงล่ะ หญิงคนนั้นตอบ นพพรนิ่งคิดไม่แน่ใจว่าควรจะเชื่อดีหรือไม่ แต่ภาพที่เห็น เสียงที่ได้ยิน และสัมผัสที่ได้รับ ล้วนแล้วแต่ชัดเจน ยากที่จะปฏิเสธได้ แล้วแบบนี้ผมจะกลับออกไปได้ไหมครับ เด็กหนุ่มเอ่ยถามอีกครั้ง ใบหน้าเริ่มเจือความกังวล หากเจ้าอยากกลับไปเราก็จะไม่รั้งเอาไว้หรอกนะ แต่ที่นี่น่ะ คือหมู่บ้านแห่งความสุข ไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆหรอก หากเจ้าอยู่ที่นี่ เจ้าก็จะไม่แก่ ไม่เจ็บ แล้วก็ไม่ตาย ชายชราเอ่ยขึ้น ราวกับเป็นเสียงกระซิบ ยั่วยวนจิตใจนพพรนิ่งเงียบครุ่นคิด เขาเองก็อยากมีชีวิตที่เป็นสุข ปราศจากความทุกข์ แต่หน้าที่ความรับผิดชอบ และความรักที่มีต่อยายนั้นทำให้เขาลืมทุกอย่างไม่ได้ ขอบคุณสำหรับน้ำใจของทุกคนนะครับ ที่นี่นะสวยมากๆเลย อาหารก็อร่อย แต่ผมยังมีคนที่ผมรักรออยู่ ผมต้องกลับไปหาเขาครับ ใบหน้าของชาวบ้านฉายแววผิดหวัง แต่ก็ไม่มีใครขัดขวางเขา เช่นนั้นพรุ่งนี้เช้า เมื่อเสียงระฆังดังขึ้น เจ้าจงรีบออกจากบ้านนี้ไป ก่อนที่แสงอาทิตย์แรกจะสาดส่อง มิเช่นนั้นแล้ว เจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล ชายชราเอ่ยขึ้น นพพรพยักหน้ารับ ก่อนจะขอตัวไปพักผ่อน ชาวบ้านพาเขาไปยังกระท่อมน้อยหลังหมู่บ้าน ภายในกระท่อมนั้นสะอาดสะอ้าน ตกแต่งอย่างเรียบง่าย มีที่นอนหมอนมุ้ง เตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว เด็กหนุ่มนอนลงบนที่นอน ความเหนื่อยล้าทำให้เขาผล็อยหลับไปในไม่ช้า ในความฝัน เขาเห็นยายนั่งยิ้มและพูดขึ้น ยายรออยู่ รีบกลับมานะลูก แต่เหมือนหลับไปได้ไม่นาน เสียงระฆังก็ดังกังวานปลุกเขาให้ตื่นจากภวังค์นพพรสะดุ้งตัวลุกขึ้น มองไปรอบๆ พบว่าฟ้าเริ่มสางแล้ว เขารีบลุกขึ้นเก็บข้าวเก็บของ แล้ววิ่งออกจากกระท่อมไป ชาวบ้านยืนส่งเขาอยู่ที่ทางออกหมู่บ้าน ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยแววตาที่เศร้าสร้อย ลาก่อน แล้วเราคงจะไม่ได้พบกันอีก เสียงหวานเศร้าของหญิงสาวยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของนพพร เขาหันกลับไปมองหมู่บ้านเป็นครั้งสุดท้าย ภาพหมู่บ้าน แสงไฟ และรอยยิ้มของชาวบ้านนั้นยังคงติดตาเขาไม่ลืม แสงอาทิตย์แรกสาดส่อง กระทบหมู่บ้านลับแล ก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะหายวับไปกับตาเขา ราวกับภาพลวงตา นพพรยืนอยู่ท่ามกลางป่า เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นเพียงความฝันหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกได้ คือความสุขที่กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง โลกที่มีคนที่เขารักรออยู่ เขาออกเดินทางต่อด้วยความหวัง และเป้าหมายที่แน่วแน่ ว่าจะต้องหาสมุนไพรให้พบ และกลับไปรักษาดวงตาของยายให้ได้ เรื่องราวของหมู่บ้านลับแลนั้น ได้กลายเป็นความทรงจำอันล้ำค่า ที่เขาจะไม่มีวันลืม และบางทีมันอาจจะเป็นบททดสอบจากโชคชะตา เพื่อย้ำเตือนให้เขารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การหลีกหนีจากโลกแห่งความจริง แต่อยู่ที่การเผชิญหน้า และใช้ชีวิตอย่างมีความหมายต่างหาก นพพรเดินเท้าต่ออย่างมุ่งมั่น แม้ความเหนื่อยล้ายังคงรบกวน แต่คราวนี้เขารู้สึกมีพลัง ภาพความสุข รอยยิ้ม และมิตรภาพของชาวบ้านในหมู่บ้านลับแล ยังคงติดตาตรึงใจอยู่ในใจเขา ราวกับเป็นพลังผลักดัน ให้เขานั้นก้าวต่อไป เขาเดินตามลำธารเล็กๆไปเรื่อยๆ หวังว่ามันอาจจะนำทางเขาออกจากป่าแห่งนี้ไปได้ ระหว่างทาง เขาพบเห็นสมุนไพรนานาชนิด แต่ก็ไม่ใช่ชนิดที่เขาต้องการเลย ทว่าราวกับโชคชะตาเป็นใจ ในขณะที่เขากำลังท้อแท้ สายตาก็เหลือบไปเห็น ต้นไม้เล็กๆ ขึ้นอยู่ที่ริมลำธาร มีใบสีเขียวมรกตเป็นประกาย และดอกสีขาวที่ส่งกลิ่นหอมละมุนไปทั่ว นี่มันสมุนไพรวิเศษนี่ นพพรร้องออกมาด้วยความดีใจ เขารีบวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ เขาจำได้แม่นว่า รูปร่างหน้าตาของมัน ตรงกับที่หมอในหมู่บ้านเคยบอกเอาไว้ไม่ผิดเพี้ยน สวรรค์ สวรรค์ยังไม่ทอดทิ้งข้า เขากล่าวด้วยความตื่นเต้นตันใจ แล้วค่อยๆรีบเก็บสมุนไพรอย่างทนุถนอม นพพรออกเดินทางกลับ ด้วยหัวใจที่เบิกบาน แม้เส้นทางจะยาวไกล แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ ในที่สุดเขาก็กลับมาถึงบ้านด้วยร่างกายที่อิดโรย แต่หัวใจก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ยายฟัง ยายยิ้มด้วยความปลื้มปิติในตัวหลานชาย ยายดีใจที่หลานเป็นเด็กดีกตัญญูนะลูก เจ้าเก่งมากๆเลย หลังจากยายได้กินยาที่ทำจากสมุนไพรวิเศษนั้นแล้ว สายตาของยายก็กลับมามองเห็นอีกครั้ง ความสุขได้กลับมาเยือนบ้านหลังน้อยหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง ทุกค่ำคืนก่อนนอน นพพรมักจะมองไปยังท้องฟ้า ที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวระยิบระยับ เขาไม่รู้หรอกนะ ว่าหมู่บ้านลับแลที่เขาได้พบเจอ นั้นคือความฝันหรือเรื่องจริง แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ก็คือ ความรักความกตัญญูและความดี จะนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้เสมอ และเรื่องราวการผจญภัยในครั้งนี้ จะเป็นประสบการณ์และบทเรียนล้ำค่า ที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิต